ทำไมฤดูกาลนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจึงต้องเป็นแดนเซอร์แน่นอนละครับ ตลอด 2-3 ปีมานี้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพแล้วและฤดูกาล 68/69 เราก็จะได้เห็นศักยภาพของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเต็มรูปแบบ
ท่าหนึ่ง
ถ้านางร้องทั้งร้องทั้งเต้นได้คือปีนี้
เลิศ
สุดยอด
ปีนี้
ปีนั้นก็ใส่คาถาของนางแต่ปีเนี้ยนางจะไปกับผม
แมน
เออ
ปีนี้อุ๋งอิ๋งจะมีท่าเต้นเป็นของตัวเองค่ะ
เอาให้ได้ยีหลาเอาให้ได้เขาต้องปวงไปหนา
ใช่
7 8 1 2 3 4 5 6 7 8มันเขิน ได้8 1ต่อบอ
เขินจังได๋หมู่ยืนเบิ่งเต็มอยู่
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ แน่นอนครับภาพบรรยากาศในวันประถมนิเทศนะแล้วก็ก่อนวันประถมนิเทศ1วันแล้วก็จะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินทางไปที่โดมแล้วก็จะได้ ร่วมประถมนิเทศกับพี่ๆน้องๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์มันก็จะมีจังหวะหนึ่งเนาะที่เรียกได้ว่าครูไก่บอกว่าปีนี้ยังไงเธอก็ต้องเต้น นะก็คือเป็นแดนเซอร์นั่นแหละครับก็เพื่อที่จะทำให้โชว์มันมีความอลังการมากยิ่งขึ้นนั่นเองทุกคนเนื่องจากในช่วง 2-3 ปีหรือว่า 1-2-3 ปีที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องยอมรับว่าก็มีเต้นแซมๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากน้องงานเยอะไม่ค่อยมีเวลาซ้อมกับ พี่ๆศิลปินหรือว่าพี่ๆแดนเซอร์ในวงเนาะแล้วก็เนื่องด้วย ประสบการณ์ยังน้อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเดินทางไปทำงานอีเวนต์อีกมากมายก่ายกองเลยส่งผลทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้อง7เพลงก็ว่าเหนื่อยแล้วนะทุกคนแต่ว่าปีนี้ก็เรียกได้ว่าทางผู้บริหารหรือว่าทางครูฝึกเนี่ยใช้คำว่าจะต้องเค้นเอาศักยภาพอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาให้ได้มากที่สุดหรือว่าได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่า 2-3 ปีถือว่าเป็นการลองสนามหรือว่าเป็นการนี่แหละครับฝึกฝนประสบการณ์กันมาอย่างต่อเนื่องแล้วและปีนี้เชื่อว่าคุณครูฝึกในส่วนของทั้งแดนเซอร์ทั้งร้องทั้งรำอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเค้นเอาความสามารถของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังหรือว่าได้เห็นผ่านสายตากันอย่างแน่นอนหลังจากที่ครูไก่เนี่ยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต้องเต้นร่วมโชว์กับพี่ๆแดนเซอร์ด้วยแล้วก็เอาเราก็จะได้เห็นแบบเล็กๆน้อยๆเนาะในส่วนของการซ้อมเบื้องต้นก่อนก็ถือว่าหัวไวทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเก่งอยู่แล้วแหละในเรื่องของการที่จะร้องรำถือว่าเป็นแบบธรรมชาติอยู่แล้วอ่ะเพราะเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่าเพราะว่าเนี่ยก็เห็นมาซ้อมกับทางพี่ๆแดนเซอร์เนาะต่อท่า 2-3 ท่ารำเนี่ย 2-3 รอบอะไรเงี้ยก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC เนี่ยจะได้เห็นความสามารถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในฤดูกาล 68/69 นี้อย่างเต็มศักยภาพกันอย่างแน่นอนครับหลังจากที่ฝึกมา เก็บประสบการณ์มามีความสามารถกันมาแบบโอ้โหใช้คำว่าไปงานไหนวิกแตกงานนั้นไปงานไหน FC หุ้มล้อมในงานนั้นแต่ก็แน่นอนครับการที่จะต้องมีโชว์แล้วเป็นของตนเองหรือว่าการที่จะต้องเต้นไปร่วมกับแดนเซอร์ด้วยเนี่ยอาจจะรับมาลัยยากขึ้นเรื่องนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับทำความเข้าใจพ่อแม่ด้วยว่าเวลาไปด้านหน้าเวทีอะไรเงี้ยไปเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางคนอยากจะให้เงินอยากจะให้มาลัยอยากจะหยิบยื่นมาลัยน้ำใจแต่ว่าทำไมน้องถึงไม่ยอมมาสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย และแน่นอนครับเราก็จะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้ามาซ้อมมากขึ้นนั่นเองแต่ว่าเบื้องต้นก็กลับบ้านไปพักผ่อนหย่อนใจก่อนเนาะแล้วก็17 สิงหาคมนี้ก็จะเดินทางมาที่โดมเพื่อที่จะมานี่แหละครับในส่วนของกลุ่มปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เรียกได้ว่าน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ FC มากหน้าหลายตากันอย่างแน่นอนแล้วก็มีแอบจ้องว่าจะเปิดตัวนางเอกวง2หรือไม่สาวน้อยลำเพลินโชว์เพราะว่ามันเป็นการจัดกลุ่มปิดเนาะเราก็ต้องมาร่วมจับตากันแล้วก็ต้องร่วมจับตาว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะได้ร้องเพลงอะไรในกลุ่มปิดแล้วก็จะมีการแสดงลูกเล่นอะไรเพื่อที่จะทำให้พ่อแม่ FC เนี่ยคลายเหงาได้บ้างในช่วงที่ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่เนาะใช้คำว่าหลังจาก 17 สิงหาคมไปแล้วอ่ะก็อาจจะเป็นการซ้อมที่เข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ต้องมาร่วมจับตากันเพราะว่าไม่มีมินิคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็อาจจะเป็นการเน้นหนักไปที่โชว์หรือเปล่าแล้วก็ต้องมาดูว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเข้าโดมมาซ้อมกับเพื่อนๆหรือเปล่าหรือว่าจะติดธุระปะปังไป ออกอีเวนต์กับบอสโจยมนินทร์เนื่องจากก็ต้อง เข้าใจอย่างนี้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยใช้คำว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วงานอีเวนต์ถ้าเกิดว่าบอสโจเปิดรับเต็มระบบเนี่ยก็เชื่อว่าก็จะเต็มเดือนเหมือนกันทุกคนก็ต้องใช้คำพูดแบบนี้เพื่อที่จะให้พ่อแม่ FC เข้าใจแต่แน่นอนครับฤดูกาลนี้ก็ต้องมาร่วมจับตากันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมีการโชว์จะมีการลูกเล่นในส่วนของการเต้นการร้องการรำเนี่ยครบเครื่องขนาดไหนเพราะว่าตลอด 2-3 ฤดูกาลมาแล้วนะแล้วก็จะเห็นพัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมากยิ่งขึ้นฤดูกาลที่1โอเคพูดน้อยแล้วก็ร้องอาจจะมีเสียงแบบไม่ถึงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยส่วนฤดูกาลที่2ก็มีการเต้นขึ้นมาบ้างแล้วมีการพูด คุยกับ FC หยอกล้อ FC กันมาบ้างแล้วส่วนฤดูกาลล่าสุดนี่ก็ใช้คำว่าโอ้โหพูดเป็นต่อยหอยเลยทุกคนใช้คำว่าพูดเก่งมากยิ่งขึ้นพอยุทธนี่เป็นการส่งมุกส่งอะไรให้กันก็ถือว่านี่แหละครับพัฒนาการดีมากยิ่งขึ้นส่วนซุ้มเสียงไม่ต้องพูดถึงครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าตอนนี้อายุเริ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นสาวมากขึ้นร่องเสียงมันก็จะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นก็จะเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยน้องเนี่ยพลาดบ่อยพลาดน้อยมากทุกคนใช้คำว่า ไม่ค่อยที่จะพลาดเลยเนาะหลังจากที่ฤดูกาลแรกเนี่ยเราใช้คำว่าก็อาจจะมีเสียงปิ้นเสียงไหลบ้างนั่นแหละทุกคนเราก็ต้องเข้าใจว่าน้องมาใหม่ๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยใช้คำว่าพลาดน้อยมาก มีแต่แบบว่า full option เสียงมาเต็มอะไรอย่างเงี้ยพอไปฟังหน้าเวที ทุกคนในเนี้ยในช่องของศรีนนท์ชัยหรือว่าในช่องของน่อนเนี่ยอาจจะได้ยินทั้งหน้าเวทีแล้วก็ใน YouTube กันแล้ว แต่ว่าหน้าเวทีเนี่ยต้องยอมรับว่าเสียงอุ๋งอิ๋งแพงเนี่ยทำเอาขนลุกได้เกือบทุกครั้งเลย โดยเฉพาะเวลาเปิดเครื่องเสียงดัง ๆ เวลาไปอยู่ที่โล่งๆอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์มอส mix เสียงเต็มๆอย่างเงี้ยโอ้โหใช้คำว่าขนลุกจริงๆ ทุกคนปิดฤดูกาลนั่นก็ไปฟังมาแล้วสดๆสำหรับชอช้างมิวสิกทั้งระบบเนาะ รวมไปถึงเสียงอุ๋งอิ๋งแพงเนี่ย ใช้คำว่าแบบมันเข้าเส้นมากมันถึงใจมากสำหรับเสียงของน้องสาวคนนี้ ใช้คำว่าต้องจับตาครับหลังจากนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงอุ๋งอิ๋งแพงจะมีการพัฒนาตนเองไปถึงไหนอะไรยังไง แต่มันแค่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละครับสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ เพราะว่าตลอด 2-3 ฤดูกาลเนี่ยพัฒนาตนเองมาให้เป็นที่ยอมรับของสังคมโดยรวมแล้วใช้คำแบบนี้ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยที่ยึดโยงเอาอุ๋งอิ๋งแพงเป็นไอดอลหลายๆคนเลยโดยเฉพาะ new gen วงใหม่ที่เข้ามา โดยเฉพาะน้องใหม่ที่เข้ามาในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องหมิวเนาะชนทิชา น้องวันใหม่ แล้วก็อีกหลายๆ คนที่เป็น new gen มาก่อนหน้านี้ก็เป็นมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ใช้คำว่าโดนฟูมฟักโดนเลี้ยงดู โดนอบรมบ่มนิสัยจากพ่อพ่อแม่แม่ทั้งพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ในวงเนี่ยก็เป็นพ่อการชัยด้วยที่เข้าไป แตะมือเนาะก็ต้องยอมรับว่าโซเชียลหลังจากนี้จะแข็งอย่างแน่นอน ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ต้องพูดถึง ดีอย่างแน่นอน เราก็ต้องมาร่วมลุ้นกันว่า ฉากที่ทำไว้ดีแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมา ฉากปีนี้จะมีความอลังการขนาดไหนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ส่วนอุ๋งอิ๋งบ้านแพงลุ้นกันว่าจะได้ร้องเพลงอะไร แล้วก็จะได้เต้นร่วมกับพี่ๆแดนเซอร์เพลงอะไร ก็ต้องมาร่วมจับตากันครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่อยากจะหยิบยกประเด็นของน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันในคลิปนี้ และหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ